เนี่ยตลาดนัดคลองถมพัฒนานะครับ กลับมาแล้ว วันธรรมดาวันศุกร์ อ๋อนี่ เขาจะมีขายถึงกลางคืนเลยนะครับกลับมาแล้วนะเดี๋ยวผมถ่ายไว้ดีกว่าอุ้ยขอโทษ ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยครับ ตลาดนัดคลองถมนะครับตลาดนัดคลองถมพัฒนา วันธรรมดาถึงวันศุกร์กลางคืนเปิดจองแผงอ๋อเขาขายกลางคืนด้วยนะครับ อืมนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โทรไว้หน่อย เดี๋ยวต้องต้องต้องโปรโมท ของเขาละมีหน้าละคนเยอะนะ ครับ เหมือนเป็นเปียโนนะ แต่เหมือนเป็นมันมันมันเป็นกล่องอะครับมันเป็นกล่องไม้แล้วก็มีฝาตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย แปลกมากเลยคือตัวเล็กนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็น เปียโนรุ่นไหนนะ เป็นเปียโนแปลกๆกล่องเล็กๆนะครับ เนี่ยงานงานสวยอยู่นะ อยู่ตรงคลองถมนะครับ เนี่ย รู้สึกว่าจะมีฝาตรงนี้ด้วย ฝาหลุดออกมานิดนึง มีตรงเปิดตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของที่เขาหาไปสะสมนะครับ ของเก่าเครื่องเงิน ขอโทษครับ นะครับงาช้างก็มีนะครับเป็นงาแต่ไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่าน่าจะเป็น ไม้นะครับไม้แกะสลัก ก็เป็นพวก กระติกน้ำ ของบางอย่างมันก็จะเป็นของที่หายากนะอันนี้คือเขากำลังมาตั้งนะ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์อะ ตั้งแถบนี้ทั้งแถบเลยยาวไปโน่นเดี๋ยวเราเดินกันยาวๆนะครับ พวกเสื้อผ้านะครับ รวมถึงของใช้ต่างๆ ถ้าผมเขย่าบ้างต้องขออภัยนะครับผมใช้มือถือถ่ายนะ กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปเยอะเลย วิทยุเทป เครื่องเล่นเทปนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เนี่ย เนี่ย เก่ามากเลย ไม่รู้ของยี่ห้ออะไรนะ National นะครับ National เนี่ย เก่ามากเลย ขอขอถ่ายรูปหน่อย เนี่ย ก็จะเป็นพวกกล้องเก่าๆนะครับ ที่มัน ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เหรียญต่างๆนะ แล้วก็เทปคัสเซ็ตนะครับ โอ้เทป โอ้เทปเทปตั้งแต่เก่าๆเลยนะ หายากนะเนี่ย มีปืนด้วยเหรอ อ๋อมีปืนไฟแช็กด้วย อันนี้ปืนไฟแช็ก ปืนไฟแช็กนะครับ <coughs> ห้องถ่ายรูป อืม โทรศัพท์ก็มีนะครับ <laughs> หายากนะเนี่ยเออ ของเก่าๆเยอะเลย นี่ครับ ของสะสมนะครับพระเครื่อง ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นพวกรองเท้า พวก เอ่ออันนี้มันจะเป็น เขาเรียกอะไรโมเดลญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ โหอันนี้ของเขาแบบเก่ามาก เขาเก่ามากเลย มีดาบด้วย โอ้มีโบ๊ทด้วยเหรอ มีลำโพงโบ๊ทด้วยนะครับ เนี่ยครับก็จะปูยาวไปตรงนู้นนะครับ ประมาณสักเที่ยงคืนนะเห็นเขาบอกนะ ก็จะวายไปนะแล้วก็จะมีช่วงเช้าถึง อ่าตอนสายๆวันอาทิตย์นะครับ เนี่ยครับผมต้องขออนุญาตนะครับบางร้านก็ก็อาจจะไม่ให้เราถ่ายคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เสื้อยี่ห้อดังนะครับ มีเหล้าด้วยนะครับ ขอดูนิดนึง ขออนุญาตเขา เนี่ยคนก็จะมาเลือกซื้ออย่างนี้เลย
สองร้อยห้าสิบ
ไม่ได้ได้สี่ร้อยครับ
เท่าไหร่นะครับตัวนั้น
อะไรฮะ
แถว
ห้าร้อยครับ
โอ้โหเป็นชุดเลยเหรอ
ใช่ครับเปิดขายงานเปิดขายงานเก่า
อืม
สองร้อยห้าสิบ
มันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
สามร้อยยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตถ่ายเพื่อนดูหน่อย เนี่ย เนี่ยเนี่ยสวยมากเลย
ขายดีนี่
เป็นชุดขายขายเป็นเซ็ต
ขายมัน
อืม เพราะว่าอันนี้มันเข้ากันนะ
ใช่ครับ
มันเป็นเซ็ตเดียวกันนะ
ห้าทรง
ขอดูกันด้วยครับหลังเหรียญเนี่ย นั่งขอนั่งนะ
<laughs> ขอนั่งเลยนะ
ครับ ยืนลำบาก
เหรียญอันนี้เหรียญอะไร
เหรียญสิบ
นี่มันเล็กจัง
เหรียญรอแปด
รอแปด
อ๋อ
เหรียญหนึ่งสตางค์
แกะไง ระวังร่วง
มีอยู่ร้อยเหรียญ
นี่ร้อยเหรียญ
อืม
เอาไหม
เหรียญรอแปด เนี่ยสวยสวยเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยสวยเลยขายเป็นชุด
นี่ไม่ใช่ สวยเนี่ย แค่สองร้อยห้าสิบจะไปขายนะ
ไม่ขายผมเอาห้าร้อยอ่ะเหรียญละห้าบาทเองมีที่ไหนเหรียญสมบูรณ์
ไหน อ๋อเอาหมดนี่ห้าร้อยอ่ะ
อ่าร้อยเหรียญ
เออ เนี่ย พวก
มันไม่มีแล้ว
เกะกะเข้าไปเนี่ย
หายากดีบุก
เป็นเครื่อง นี่เป็นโอ้
เจอพวกทองแดง
เออ
ทองเหลืองเงินเออดีบุกมันหายากดีบุกมันเก็บไม่ได้แล้วสภาพนี้ก็
อันนี้อันนี้เหรียญเงินเนี่ย อันนี้เหรียญ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นดีบุกเหรอ
ดีบุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เป็นดีบุก
มันไม่มีแล้วครับ
เป็นเหรียญรอแปด
สองร้อยแปดสิบป่ะ
สามร้อยยังไม่ได้เลยครับ
มีแต่คนมาต่อ
ต่อผมเยอะ
<laughs> อันนี้ก็ต่อนะอยู่ห้าร้อย
ผมขายไปพันเหรียญเหรียญสิบบาทอ่ะ
อันนี้เมื่อกี้เขาต่ออะไรอะ <laughs> ตัวเนี้ย
สองสามร้อย
<laughs> สวยเดี๋ยวเรางานสวย
ขายเหรียญสิบบาทพันเหรียญอ่ะ
เดี๋ยว ถ่ายให้เพื่อนดูหน่อย
อยู่ในถุงเนี่ย
ถ่ายให้เพื่อนดูหน่อย
ถุงซองเข้ามาเลย
นี่ นี่นะครับก็ต่อรองราคากัน
ซองกระสาบอ่ะ
โอ้โห
มี
ลายสวย
ไม่มีแล้วสภาพนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วน่ะ
ถ่ายรูปให้เพื่อนดูหน่อย
ของแท้นะ
แพ้เลยครับ
สวยเลยเนี่ยงานสวย
เอาสามร้อยเหรอ
ไม่ได้สามมาต่อแล้วไม่ได้ได้สี่ร้อย
<laughs> ลุงจะเอา ลุงจะเอาสามร้อย
เอาสามร้อย
<laughs> ลุงจะเอาให้ได้
ไม่ได้
<laughs> สามร้อย <laughs> ตื้อตื้อไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวพ่อค้าใจอ่อนตื้อไปเรื่อยๆไม่ได้
ไม่ได้ได้ไปแล้วต่อหลายคนแล้ว
นี่ครับ อืม ก็เป็นพวกของเก่า บางอย่างมันก็หายากนะครับคือเขาก็มาหาของที่มันหายากๆอ่ะ เนี่ย พวกกล้องพวก รองเท้าก็มีนะครับ เนี่ยครับเป็นแถบเลยทางเนี้ย คนต่อก็ต่อราคาไป นะ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมมาถ่ายตอนเย็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ไม่มีไม้กันสั่นนะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยผมเดินถ่ายแบบ อาจจะเขย่าบ้าง <laughs> อันนี้ก็อีกแผงหนึ่งนะครับ ถ้าผมเดินโยกไปโยกมาต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบกับพื้นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นงานจิวเวลรี่นะ นี่อันนี้ยังมีเลย เก่าๆเลย อืม สายอะแดปเตอร์นะครับ เครื่องเล่นเทปของ Philips นะครับ ลำโพงเล็กๆแว่นตา อืมเนี่ยครับถ้า สนใจนะให้ให้มาเดินในตอนวันเสาร์นะครับวันเสาร์ วันเสาร์น่าจะถึงประมาณสัก เอ่อเที่ยงคืนนะเท่าที่ผมเคยมาทำคลิปนะครับนะหรืออาจจะดึกกว่านั้นนะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่แต่ให้มา ตอนแรกก็คิดว่าเริ่มประมาณสัก หกโมงนะแต่ว่านี่นี่คือยังไม่ถึงหกโมงนะ ห้าโมงกว่าๆเขามาตั้งกันแล้วอะเขามาจับจองพื้นที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกของเก่าของ บางอย่างก็เป็นโทรศัพท์เก่าอย่างเงี้ยเนี่ย
มีขาตั้งแล้วก็รีโมทกับ
เลือกเยอะๆเดี๋ยวพี่ลดให้
โทรศัพท์เก่า
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส เพราะว่าเราซื้อจริง
รุ่นไหนมั้ง
สำคัญเพราะส่วนมากของพี่จะหายบ่อย เข้าใจอ่ะคือบางครั้งคนเยอะก็เลย
อืม <coughs>
ถ้าเราซื้อจริงไม่ต้องกลัวหยิบมาเถอะเลือกมาเลยเดี๋ยวพี่ลดให้ไม่ต้องซีเรียส
อืม อืม สผมถามนิดนึงครับอันนี้มัน มันมันยังใช้ได้ไหมหรือว่าเขาซื้อเอาอะไรกันนะ
ไม่ครับอันนี้ใช้ได้ไปหาแบตใส่ก็ใช้ได้เลยครับพี่เพราะส่วนมากมันเก่าเก็บมันไม่ค่อยมีคนใช้อะครับ
อ๋อเนาะ เออ ไม่เห็นมันเก่าไงแบล็คเบอร์รี่อย่างเงี้ยเออแปลกเออ เนี่ยเห็นไหมเก่าๆเนี่ย คิดว่ามันเขาซื้อเอาอะไรไง อ๋อซัมซุงอย่างเงี้ย โอ้นี่ สามสามศูนย์ ขอบคุณครับผมคิดว่าเขาซื้ออะไร
ตอนนี้มันไปหาถ่านก็ใช้ได้เลย
อ๋อครับ <laughs> เออ
บางอันก็มีถ่านมา
พวกนี้ไม่ต้องเอาไปสะสมเลยเนี่ย
ก็มันแล้วแต่คนชอบ คนที่คนชอบ
<laughs> สวย
อย่างเงี้ยหายาก
โอ้ โหแอปเปิลนะเนี่ยไหนเนี่ยขอ
แรก
<laughs> เออ
ดูได้พี่หยิบก็ได้
ไอโฟนไอโฟนเฮ้ย นี่นี่นี่ดูไอโฟนนี่ โอ้รุ่น เออ แต่รุ่นไหนเนี่ย
น่านขโมยของเขาไอ้เหี้ย
รุ่นแรกๆเลยเนี่ย ไอโฟน มีทั้งซัมซุง ซัมซุงเยอะเลย ของโนเกียโอ้โหโนเกียรุ่นนี้
ใช่
เนี่ย โหเมื่อก่อนฮิตมากเลยเนี่ย ขอบคุณครับ <laughs> กลับแล้วเหรอ <laughs> กลับแล้วเหรอมีเครื่องนี้มาเครื่องเดียวเหรอ อ๋อ อืมลำโพงบลูทูธนะครับอันนี้ นึกว่าจะอยู่ถึงเที่ยงคืนไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่ดึกเหรอ อ๋อ เขาอยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลย นี่ตลับเทป นะครับเสื้อผ้านะครับ โทรศัพท์เก่านี่เยอะมากเลยนะ เออ โทรศัพท์เก่า มัน มันเขาว่ามันยังใช้ได้นะ นี่ก็ยังใช้ได้อยู่เลย พระเครื่องนะครับ รูปพระเก่า เยอะเลยนะ เนี่ย ส่วนมากจะเป็นโทรศัพท์นะเยอะจริงเลย โทรศัพท์เยอะเลยนะครับ อืม ขายยาวถึงไหนก็ไม่รู้ เนี่ย มีกล้องเก่าๆด้วย มีกล้องนะครับ เข้าในซอยเนาะนะครับ